ร่อนเร่พเนจรหารักแท้ตอนที่38 ปล้นค่ะ
ผิวสีเหลืองดุจขี้ผึ้งอมเขียวถูกล้างออกช้าๆ คางเขาเหมือนถูกลอกเนื้อออกไปหนึ่งชั้น เอาสิ่งที่เวิ่นเคอสิงไม่เคยเห็นออกไป เผยให้เห็นเค้าโครงกระดูกที่ราวกับสลักด้วยคมมีด เวิ่นเคอสิงเผยกลั้นหายใจมองนิ้วทั้ง10ของเขาล้างการแปลงโฉมบนหน้าออกอย่างคล่องแคล่วว่องไว ไม่เหมือนคุณชายน้อยในเมืองลั่วหยางที่แย้มยิ้มดั่งบุปผานานาพรรณ อีกทั้งไม่เหมือนนางคณิกาหญิงงามเมือง ที่คิ้วสวยแก้มนวลเนียน นี่คือใบหน้าของบุรุษที่ไม่นับว่ามีสีสัน มีเพียงสีขาวดำ ขาวซีดและแก้มที่ซูบผอม กลีบปากบางเฉียบคล้ายไม่มีสีเลือด หน้าตาคมเข้ม แพขนตาหนาทึบและบดบังดวงตาที่ลงหมึกสีเข้มของเขาคู่นั้นไปกว่าครึ่ง ใช่แล้วพริบตานั้นเหวินเคอสิงทำได้แค่คิดถึงคำคำหนึ่ง ลงหมึกสีเข้มในดวงตาคู่นั้นดุจสีดำที่ต้องตะกอนล้างออกไม่ได้ เฉพาะตอนที่เปลี่ยนมุมเท่านั้น ถึงจะเห็นประกายสว่างไสวซึ่งซ่อนไว้คล้ายมีคล้ายไม่มี จู่ๆเขาก็พบว่าแท้จริงแล้วอีกฝ่ายไม่คิดจะล้างเครื่องแปลงโฉมนั้น ตลอดชีวิตและในใจของเขาแต่ไหนแต่ไรมาก็ควรจะมีหน้าตาเช่นนี้ ยามนี้เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายมีหน้าตาเฉกเช่นในความรู้สึกที่ตนจินตนาการไว้ไม่ผิดเพี้ยนมันช่างเหมือนกับ ได้รู้จักเขามานานแสนนาน เวินคือสิงเผลอกลืนน้ำลายอ้าปากเรียกอาชวี โจจูซือตอบว่าอืมอย่างไม่ใส่ใจ เช็ดเครื่องแปลงโฉมที่หลงเหลืออยู่เล็กน้อยเป็นครั้งสุดท้ายจนสะอาดเกลี้ยงเกลาทาของสิ่งนี้มาตลอดเป็นระยะเวลานานเขาเกือบจะนึกว่านั่นคือใบหน้าของตนเองไปแล้ว พอเช็ดของพวกนี้ออกไปก็ยังรู้สึกไม่ค่อยชินคราแรกตั้งใจว่าจะใช้ใบหน้านี้อยู่ต่อไปเช่นนี้ให้นานอีกหน่อยผู้ใดจะไปรู้ว่าความยุ่งยากจะเกาะติดเป็นเงาตามตัว หรือว่าวันข้างหน้าจะต้องเปลี่ยนหน้ากากหนังมนุษย์วันเว้นวันเสียแล้ว เขาอารมณ์ไม่ดีอีกแล้วเวิ่นเคอสิงเลียปากพลางเอ่ยเสียงต่ำ ข้าเคยบอกหรือไม่ว่าความจริงแล้วข้าชอบบุรุษ โจจูซูใช้สีหน้าบอกว่าไร้สาระข้าจะไปรู้ได้อย่างไร เหลือบมองเขาแวบหนึ่งก่อนจะล้วงหน้ากากหนังมนุษย์อีกแผ่นออกมาจากอกราวกับนึกอะไรขึ้นได้ โยนใส่อกเหวินเคอสิงพร้อมกำชับ ถ้าไม่อยากเจอเรื่องยุ่งยากอีกก็ใส่เอาไว้ หน้ากากหนังมนุษย์นั้นทำอย่างประณีตบรรจง ในยามปกติเวิ่นเคอสิงคงจะศึกษาดูอย่างสนอกสนใจ ทว่าเวลานี้เขาไม่แม้แต่จะมองมันสักแวบเดียว จ้องโจจูซูเขม็งเอ่ยน้ำเสียงขึงขังจริงจังเป็นที่สุด เพราะฉะนั้นเจ้าจึงคิดจะเอาตัวมาหลอกลวงข้าเหรอ โจจูซูอยู่มาจนอายุปูนนี้แล้วรู้ว่าบุรุษนั้น รู้ว่าตนเองเป็นบุรุษทางแท่งยังไม่เคยถูกชายใดใช้สายตาหยาบโลนและน้ำเสียงจริงจังแทะโลมเช่นนี้มาก่อนจริงๆเขารู้สึกมาตลอดว่าหากเว่นเคอสิงไม่ได้มีปัญหาทางสายตาก็แสดงว่ามีปัญหาทางจิตใจอยู่บ้าง หากไม่ใช่หัวทื่อก็แสดงว่าไร้สมองมิเช่นนั้นเหตุใดเขาจึงไม่ไปตามตยอเด็กสาวเด็กหนุ่มหน้าตาหมดจดที่อยู่เต็มถนนแต่กลับมาวแวคนที่น่าสะอิดสะเอียนเช่นเขาอยู่ได้เล่าดังนั้นเขาจึงไม่สนใจอีกฝ่ายเดินไปพลางล้วงหน้ากากหนังมนุษย์อีกแผ่นมาครอบใบหน้าของตนไว้ตรงหน้าเว่นเคอสิงบังเกิดการแสดงพลังเคลื่อนย้ายจักรวาลจากหนุ่มรูปงามกลายเป็นชายวัยกลางคนหน้าตากะขากตาเขรู้เพียงว่าอวัยวะภายในของเขาพลอยตีลังกาตามไปด้วยอยากเอาลูกตาไปกดล้างในน้ำใจจะขาด ไม่ใช่อยากเอาลูกตาไปกดล้างในน้ำใจจะขาดภาพที่เห็นตรงหน้าช่างโหดร้ายทารุณอย่างไร้ที่เปรียบชายหนุ่มจึงร้องโวยวายอุจจาตาเกินไปเจ้าเปลี่ยนอันใหม่เดี๋ยวนี้เลยเวินคสิงกล่าวพลางยื่นมือออกไปหมายจะช่วยถอดออกให้โจจูซูรู้สึกว่าอีกฝ่ายก่อกวนอย่างไร้เหตุผลจึงหันหน้าหลบผู้ใดจะไปรู้ว่าเวินเคอสิงช่างรั้นนักตามติดมาไม่ยอมเลิกลาครั้นแล้วคนสองคนที่เมื่อครู่ร่วมแรงร่วมใจพิชิตศัตรูภายนอกด้วยกันภายใต้สถานการณ์ที่ศึกภายนอกสงบก็กลับมาอยู่ในสภาวะที่รบรากันเองอีกครั้งเริ่มโรมรันพันตูอยู่ที่เดิมแบบ เจ้าหนึ่งท่าข้าหนึ่งกระบวน โจจูซูเหวี่ยงหมัดเข้าใส่กระดูกไหปลาร้าเว่นเคอสิงหากเว่นเคอสิงไม่คิดหลบหลีกโจจูซูไม่ตั้งใจจะชกให้เขาเจ็บตัวจริงๆจึงย้ายหมัดขึ้นไปข้างบนสองช่วงในพริบตากำปั้นแฉลบบ่าเขาไปทว่าเว่นเคอสิงกลับฉวยโอกาสนี้จับมือโจจูซูไว้พร้อมถามด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนี่ปรึกษาหน่อยสิข้าเห็นว่าเจ้าก็อย่างโดดเดี่ยวเช่นกันเช่นนั้นเราสองคนก็มาอยู่ด้วยกันเลยดีหรือไม่ เวลาเขาพูดมักจะหัวเราะคิกคักยิ้มตาหยีเสมอคล้ายตั้งใจไม่ให้ผู้ใดดูสีหน้าและแววตาของตนออกจงใจไม่ให้ผู้ใดรู้ว่าเขาจริงใจหรือเสแสร้งโจจูซูถามอย่างรำคาญใจข้าจะเอาเจ้าไปทำอะไรวะเนี่ยเวินเคอสิงเข้ามาประชิดเขายกมือโจจูซูขึ้นให้อยู่ระดับคางของตนใช้ปลายคางของตนเองถูไถเบาๆจากนั้นฉวยโอกาสตอนที่โจจูซูขนลุกเกลียวและพยายามจะชักมือออกยื่นมือไปดึงหน้ากากบนหน้าอีกฝ่ายแล้วโยนไปด้าน ไหนโยนไปด้านข้างลดเสียงถาม แล้วเจ้าว่าเอาไปทำอะไรเล่าโจจูซูกรอกตามองเว่นเคอสิงด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ชั่วขณะพลันหัวเราะขึ้นมาบริเวณที่ขาวซีดของใบหน้านั่นขาวซีดเกินไปตรงที่สีเข้มก็ลึกเกินไปทำให้รู้สึกว่ามีความเหี้ยมเกรียมเคลือบแฝงอยู่มีเพียงเวลายิ้มที่หน้าตาดูจะผ่อนคลายมุมปากมีรอยร่องรอยเล็กน้อยกลีบปากสีอ่อนซีดจางจึงเรือสีที่มองแทบไม่ออกไม่รู้เพราะเหตุใดถึงดูน่ารักขึ้นมาไม่น้อยชายหนุ่มน่ารักผู้นี้ลดเสียงลงย้อนถามทีละคำทีละพยางค์เลี้ยงเจ้าไว้เวลาที่อัตคัดเงินทองก็เอามาเชือดกินเนื้อหรือ เสียงที่ยามที่เสียงทุ้มต่ำราวกับเสียงกระซิบดังขึ้นเวิ่นแค่สิง แทบขนหัวลุกยังไม่ทันเข้าใจอย่างละเอียดถ่องแท้ว่าอีกฝ่ายพูดว่าหมายความว่าอะไร ก็ถูกถีบอย่างแรงจนเข่าอ่อนแทบจะลงไปหมอบกราบ โจจูซูสลัดเขาหลุดแล้วสาวเท้าจากไปล้วงเอาหน้ากากหนังมนุษย์อีกแผ่นมาใส่ไว้อัปลักษณ์จนชวนให้สวรรค์พิโรธและมวลมนุษย์เคียดแค้นยิ่งกว่าแผ่นเมื่อครู่เสียอีก เสร็จแล้วก็เดินอาดๆจากไปด้วยท่าทางภูมิอกภูมิใจ ขณะที่บุรุษทั้งสองกำลังเอ้อระเหยลอยชายเดินจากไปพร้อมกับกระเช้าเย้าแหย่กันตลอดทาง จางเฉิงหลิงก็กำลังนั่งทบทวนชีวิตอยู่ที่ขั้นบันไดผู้เดียว เขาเองก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มารู้ตัวอีกทีก็ถูกกู้เซียงหิ้วคอเสื้อโยนไปด้านหนึ่ง จากนั้นเลือดอุ่นๆก็พุ่งมาโดนหน้าเขาเสียงกรีดร้องดังระงมรอบทิศ ดวงตาจิ้มลิ้มของกู้เซียงเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราดเลือดหยดออกมาจากกริชในมือใต้ฝ่าเท้าคือมือข้างหนึ่งของคนดีดพิณชุดดำที่เมื่อครู่นี้ดีดพิณเดินไปทั่ว และยังมีงูพิษตัวลายที่ขาดเป็นสองท่อนอีกหนึ่งตัว มือดีดพิณผู้นั้นใบหน้าซีดขาวดุจคนตายขณะกระโดดหนีออกไปทางหน้าต่างกู้เซียงรู้ว่าไม่ควรรั้งอยู่ที่นี่นานจึงดึงจางเฉิงหลิงพร้อมบอกเฉาเหวยหนิงไปเถอะไปจากที่นี่ เพิ่งจะสิ้นเสียงนางคนชุดดำ10 กว่าคนก็โผล่มาจากไหนไม่รู้แต่ละคนถือตะขอเป็นอาวุธนักรบกล้าตายแมงป่องพิษชุดที่สองมาถึงแล้ว ทุกคนในหอสุราถอยออกไปก่อนที่สถานการณ์จะเลวร้ายยิ่งกว่านี้ มีเพียงเสี่ยวเอ้อที่ยังอยู่ด้านใน แม้แต่ค่าข้าวแสดงก็ยังไม่ทันได้เก็บเว่ยเฉาเว่ยหนิงถามซ้ำๆนี่มันอะไรกันเนี่ยอยู่ๆคนนี้โผล่มาได้อย่างไรพวกเขาจะทำสิ่งใดกันเหรอ กู้เซียงกำกริชในมือดวงตาทั้งคู่ค่อยๆกวาดมองร่างแมงป่องพิษรู้สึกว่าฝ่ามือมีเหงื่อซึมออกมาเล็กน้อยวาดกริชเป็นวงโค้งอย่างแผ่วเบา ลอบอดครวญในใจพวกเขาเจอนักรบกล้าตายแมงป่องพิษในเวลาเช่นนี้การจะปีฝ่าออกไปนั้นง่ายแสนง่าย หากเด็กคนนี้มีอันเป็นไประหว่างที่นางเฝ้าระวังตัวอยู่ด้วยนิสัยเจ้านายของนางแล้วนางจะต้องถูกฉีกร่างเป็น นางจะต้องถูกฉีกร่างเป็นทั้งเป็นแน่ พวกแมงป่องพิษดูท่าทางจะกลัวกู้เซียงไม่น้อยค่อยขยับประชิดเข้ามาจากรอบด้านกู้เซียงใช้หางตากวาดมองสีหน้างุนงงของเฉาเว่ยหนิงและจางเฉิงหลิงที่เห็นชัดว่าไม่มีกำลังต่อสู้อะไรเลยรู้สึกว่าลมพัดหวิดหวิว เออสุยเหน็บหนาวนี่คือช่วงเวลาที่นางดวงซวยที่สุดในชีวิต ที่จริงต้องเป็นลมพัดหวิดหวิวอี้สุยเหน็บหนาวผู้กล้าไปคราวนี้ไม่มีวันได้หวนคืนมาจากลำนำอี้สุยหมายถึงการเตรียมใจและตัดสินใจอย่างแน่วแน่ นางบอกเฉาเว่ยหนิงสั้นๆท่านลืมไปแล้วหรือ นรกเดนตายแมงป่องพิษจะฆ่าเด็กนั่นเฉาเว่ยหนิงร้องอ๋อเขานึกออกแล้ว คนที่ตายในคฤหาสน์สกุลเกาเหล่านั้นก็คือคนพวกนี้ชายหนุ่มจึงเตรียมพร้อมป้องกันเขย่ากระบี่ออกมาทันทีกำชับจางเฉิงหลิงที่อยู่ด้านข้างอยู่ใกล้ๆข้าไว้ กู้เซียงขมวดคิ้วเรียวงามตัดสินใจว่าจะลงมือตัดกำลังอีกฝ่ายก่อนนางกำอาวุธลับแน่นแล้วสาดออกไปเต็มที่แบบไม่คิดเงินจากนั้นก็เริ่มตะลุมบอนโจจูซูคาดเดาไว้ว่ากู้เซียงน่าจะเป็น จือซ่าอสูรสีม่วงแห่งหุบเขาภูตผีสาวน้อยผู้นี้อายุไม่เยอะแต่กลับมีลูกไม้แพรวพราววิชายุทธย่อมไม่มีทางอ่อนด้อยแน่นอน แม้ความสามารถในด้านโพงฉันกาบกรของเฉาเหวยหนิงจะทำให้คนหงุดหงิดรำคาญใจไปสักหน่อยแต่ถึงอย่างไรก็เป็นศิษย์เอกในรุ่นนี้ของสำนักกระบี่ชิงเฝิงที่พอจะอวดผู้อื่นได้บ้างอีกทั้งยังไม่เคยอ่านหนังสือจนอู้ฝึกยุทธ เมื่อทั้งสองร่วมมือกันพละกำลังย่อมไม่ธรรมดาแม้ฝ่ายตรงข้ามจะเป็นนักรบกล้าตายของแมงป่องพิษก็ยังสู้ได้เต็มความสามารถ จะพังก็มาพังตรงที่ต้องคุ้มครองตัวภาระอย่างจางเฉิงหลิงกู้เซียงฆ่าคนวางเพลิงไม่เคยออมมือออมเท้ามาทั้งชีวิตเห็นชาวเหวยหนิงถูกนรกคนหนึ่งสกัดไว้โดยไม่ทันตั้งตัวขณะใครอีกคนก็อ้อมเขาไปแล้วกระโจนเข้าใส่จางเฉิงหลิงในสถานการณ์เร่งด่วนเฉาเว่ยหนิงจึงหิ้วจางเฉิงหลิงโยนไปทางกู้เสียงกู้เสียงพลันร้องว้ายได้แต่รับเอาไว้ทว่าเด็กนั้นก็คนมีหน้าร้อยกว่าจินนางถูกกระแทกจนลอยไปด้านข้าง 3-4 ก้าวกว่าจะยืนมั่นคงก็แทบแย่ระหว่างนั้น ก็สวนแทงแมงป่องพิษคนหนึ่งที่เกือบจะเกี่ยวผมนางอาวุธลับบนปลายรองเท้าดีดออกไปโดนท้องน้อยของแมงป่องพิษอีกคนภายหลังนั้นก็ยังตายไม่สนิทตามตอแยไม่เลิกนางจึงจัดเสิร์ฟให้อีกกระบวนท่าอีกฝ่ายถึงได้ไปพบพญายม คมดาบคมกระบี่แฉลบกระหม่อมและใบหูของจางเฉิงหลิงเด็กชายหวาดระแวงเป็นพักๆว่ามีส่วนไหนของตนเองที่ถูกตัดขาดไปหรือไม่จนต้องยื่นมือไปลูบคลำดูจากนั้นก็ต้องอดทนกับการถูกกู้เซียงและเฉาเหวยหนิงโยนเขาไปมาเหมือนเป็นถุงกระสอบระบำพลิ้วกลางอากาศเล่นเอาเวียนหัวตาลายไปหมดจนเมื่อการสู้รบตะลุมบอนมาถึงช่วงท้ายสุดขากางเกงของกู้เซียงก็ถูกย้อมด้วยโลหิตฝ่ายตรงข้ามไปทั้งขาที่เอวนางยังโดนตะขอเกี่ยวไปหนึ่งแผลแต่โชคดีที่หลบไวไม่เช่นนั้นสาวงามคงจะกลายเป็นสาวงามสองท่อนไปแล้ว ดวงหน้าพริ้มเพราซีดเผือดเฉาเหวยหนิงเองก็ไม่ได้มีสภาพดีไปกว่านางเท่าไหร่สะบักสะบอมเต็มที่เช่นเดียวกัน ในสถานที่แห่งนี้แทบจะเหลือแค่พวกเขาสามคนที่ยังมีชีวิตกู้เซียงตัดสินใจเด็ดขาดเดี๋ยวนั้นไปเดี๋ยวนี้ไม่เช่นนั้นจะวุ่นวายยิ่งกว่านี้เร็วเข้า เฉาเหวยหนิงกับจางเฉิงหลิงสบตากัน ต่างคนต่างยังหวาดเสียวไม่หาย ขณะที่กำลังจะตามนางไป ก็ได้ยินเสียงใครบางคนร้องครางอยู่ตรงมุมกำแพง จางเฉิงหลิงหันกลับไปเห็นขอทานเฒ่าคนนั้น คลานออกมาจากกองซากศพ กลัวจนแทบปัสสาวะจะราดอยู่แล้ว ชามที่ใส่เหรียญทองแดงคว่ำเหรียญกระจัดกระจายอยู่ที่พื้นแช่อยู่ในน้ำเลือด ขอทานเฒ่าลุกขึ้นยืนไม่ไหวร้องเสียงหลงและสั่นเครือ ฆาตกร ถึงอย่างไรเฉาเหวยหนิงก็มาจากพรรคฝ่ายธรรมะได้รับการอบรมเรื่องจริยธรรมมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย เขานิ้วหน้าทันที คิดในใจว่าแย่แล้วเมื่อครู่นี้ไม่ทันระวังพลอยทำให้ชายชราผู้นี้ลำบากไปด้วย เขาจึงเดินไปข้างหน้าก่อนเอ่ยถาม ท่านผู้เฒ่าท่านได้รับบาดเจ็บหรือ ขอทานเฒ่าคนนั้นเงยหน้ามองเขาด้วยในตาว่างเปล่าครู่ใหญ่ก็อ้าปากพูดว่าเอ๊ะเหมือนเขาจะตกใจจนพูดไม่ได้แล้ว จางเฉิงหลิงเดินเข้าไปหาฝ่ายนั้นพร้อมกล่าวเสียงแผ่ว ท่านปู่ท่านรีบหนีเถอะคนร้ายจะมาแล้ว เขาเพิ่งจะให้เหรียญทองแดงแก่ขอทานคนนี้ชายชราที่ตอนนี้ยังจำเขาได้จึงพูดว่าโอ้ยจะตายแล้ว พลางยึดแขนจางเฉิงหลิงไว้กู้เชียงมองดูอยู่เงียบๆอยู่ๆก็เพ่งสายตากระโดดเข้ามาหนึ่งก้าวจากทางด้านข้างด้วยความเร็วที่มองตามไม่ทันเงื้อมือฟันแขนของขอทานเงื้อมือขึ้นฟันแขนขอทานคนนั้นฉับพลันชาวเวยหนิงร้องด้วยความตระหนกตกใจอาเซียงยาแต่สายเกินไปแล้วกริชในมือของกู้เซียงจู่โจมชายชราอย่างเหี้ยมหาญผู้เฒ่าคล้ายสะดุ้งโหยงแต่กลับหดมือได้ทันท่วงทีแต่ว่ากู้เซียงไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายนางพลันเปลี่ยนกระบวนท่า พลิก มือส่งกริชเสยขึ้น <coughs> เสียบเข้าลำคอของเขาแทง เส้นเลือดใหญ่โลหิตแดงฉานพุ่งกระฉูดสูงสองฉือเฉาเว่ยหนิงและจางเฉิงหลิงตาค้างมองเด็กสาวที่เหมือนอสูรกายในโลกมนุษย์ซึ่งโชกเลือดไปทั้งตัวยืนเซ่อกันไปทั้งคู่ กู้เซียงดึงกริชออกจากศพชายชราคนนั้นด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ยกมือขึ้นใช้แขนเสื้อเช็ดเลือดบนดวงหน้าพอช้อนตาขึ้นมาก็เห็นสีหน้าหวาดกลัวและตื่นตกใจจนพูดไม่ออกของชายสองคนนั้นก็เอ่ยถามทำไมหรือ เฉาเว่ยหนิงชี้ศพชายชราลิ้นพันกันขณะพูดเขาเป็นแค่คนแก่ที่มาจากขอทานเจ้าข้าเขา พวกธรรมะเหรอกู้เซียงสายตาเย็นวาบนางไม่อธิบายอะไรหมุนตัวเอากริชเสียบเข้าฝักหิ้วจางเฉิงหลิงเดินจากไปโดยไม่รับฟังเสียงใดเฉาเว่ยหนิงทำเพียงตามมาด้วยความระมัดระวังผ่านไปครู่ใหญ่จึงเอ่ยอึกอักไม่ปะติดปะต่อข้าเองก็ไม่ได้หมายความเช่นนั้นอาเซียงข้าไม่ได้บอกว่าเจ้าทำไม่ถูกไม่ได้และไม่ได้คิดว่าเจ้าฆ่าใครคน และเจ้าฆ่าคนตามใจชอบแต่เผื่อว่าเจ้าฆ่าผิดคนเผื่อว่าเขาเป็นแค่ขอทานแก่ๆทั่วไปเผื่อว่าวันข้างหน้าเจ้ารู้ตัวเจ้ารู้เข้าข้ากลัวว่าเจ้าจะต้องรู้สึกเสียใจ กู้เซียงชะงักฝีเท้าชนิดไม่ทันสังเกตเห็นนางเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงกระโชกโฮกฮากเหลวไหลนะเหตุใดข้าต้องรู้สึกเสียใจด้วยเฉาเว่ยหนิงถอนหายใจแผ่วกล่าวว่าต้องรู้สึกเสียใจอยู่แล้วแค่ตัวเจ้าเองไม่รู้ก็เท่านั้นเฮ้อเรารีบเดินกันหน่อยดีกว่าพี่โจกับพี่เหวินสองคนนั้นก็ไม่รู้หายไปอยู่ที่ใดแมงหากแมงป่องหรืองูพิษมากันอีกฝูงเกรงว่าผู้อื่นคงต้องเสียใจแทนพวกเราแล้วกู้เซียงเบะปากไม่ตอบคำคิดในใจว่าเฉาเว่ยหนิงผู้นี้ถึงจะหัวทื่อไปหน่อยแต่ความจริงก็นิสัยไม่เลวเลย ปิ๊งกันอีกละ